ดูด่วนด่ายับรับไม่ได้วงการบอลไทยเดือดชนาธิปโดนนักเตะอิรักเข้าน่าเกลียดสุดๆเจ้าตัวเปิดใจไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนด้านสุภโชคอิชิอิเดือดจัดเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี้เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้เก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลคิงคัพรอบชิงชนะเลิศกันหน่อยนะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งนัดที่มีดราม่าให้พูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับทีมชาติไทยเจอกับอิรักอย่างที่ทราบเราแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ คือเรื่องของความพ่ายแพ้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะอิรักเนี่ยเห็นได้ชัดว่าคุณภาพดีกว่าเราส่วนทีมชาติไทยเนี่ย เกมรุกยังต้องใช้เวลาปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะแล้วก็การวางแท็กติกของอิชิอิที่ใส่ลงไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันดูยังไม่เข้ากันเลยเกมรุกที่ส่งลงไปครึ่งหลังส่งชนาธิปมาเนี่ยมันให้ทำให้เป็นเกมมากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างที่บอกว่าพอลงไปแล้วอิชิเขาชอบปรับเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะแต่ละตำแหน่งเยอะแล้วก็บวกกับนักเตะไทยเนี่ย ก็ต้องยอมรับศักยภาพเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเล่นกับหลายจ็อบ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เกมรุกกับมันยังดูไม่ค่อยดีก็มีเกมตรงกลางอ่ะพีรดลฉ่ำรัศมีที่คอยวิ่งไล่ช่วยนะครับ ก็ถือว่ายื้อไปได้ดีที่สุดและสุดท้ายก็แพ้ ก็เป็นจังหวะเดิมๆแรงเราเริ่มหมดแล้วก็มาเสียลูกกลางอากาศก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็เรียกได้ว่าไม่น่า ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับกับผลงานเกมรุกแล้วก็เป็นรองแชมป์ก็ต้องยอมรับว่าเรายังผิดพลาดและยังดีไม่พอและอิรักเขาเป็นระดับเอเชียเห็นได้ชัดว่าเกมนัดนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแต่คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่ต้องพูดถึงกันมันเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชียและ รับกันไม่ได้เลยนะครับเป็นจังหวะของนักเตะอิรักหมายเลขสิบนะครับคุณผู้ชม ไปเตะ ใส่ชนาธิปสรงกระสินธ์เขาไม่ได้เรียกว่าตัดเกมแต่เขาเรียกว่าทำร้ายร่างกายครับถ้าใครได้ดูคือ เตะไปที่หัวเข่าของชนาธิปซึ่งมันไม่เคยเห็นแล้วแบบนี้ในโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบันมันไม่มีการเตะแบบนี้มันคือการทำร้ายร่างกายคู่ต่อสู้ครับคุณผู้ชม คือหลังจบเกมเนี่ย โอ้โหแฟนบอลเนี่ยด่าเบอร์สิบอิรักยับ และที่สำคัญวงการฟุตบอลไทยรับไม่ได้ สุพนัทเหมือนตาเนี่ยออกมาโพสต์ว่านี่คือการเล่นฟุตบอลที่สกปรกมากๆมาซาตาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยบอกเลยว่า ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าฟุตบอลระดับนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีนี่ไม่ใช่นักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริงการเข้าบอลของเบอร์สิบอิรักขาดสติ เป็นพฤติกรรมของนักฟุตบอลที่เป็นเลเวลต่ำมากเป็นคนที่มีความรุนแรงเกินกว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โอ้โหนี่ครับอิชิอิ ด่าหนักมากนักเตะระดับตำนานทีมชาติไทยพี่รีซอร์อะไรก็ออกมาโพสต์ คือมันรับไม่ได้จริงๆมันเข้าหนักจนเกินกว่าเหตุ สุภโชคสารชาตินะครับคุณผู้ชม หลังจบเกมเจ้าเช็คเนี่ย เปิดใจเลยว่า ทนเห็นไม่ได้จริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่เกินจะรับไหว เมื่อเห็นพี่เจชนาธิปโดนเตะแบบทุเรศอ่ะเช็คเข้าไป เข้าไปเลยอ่ะพร้อมบวกเลยอ่ะเพราะโหมันมันไม่มีใครรับได้และสุภโชคก็ศรัทธาชนาธิปอยู่แล้ว เช็คบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ที่มันไม่ควรทำมันเกินจะรับไหวจริงๆ เจ้าตัวก็พูด ส่วนอัปเดตพี่เจชนาธิปกันหน่อย พี่เจชนาธิปเนี่ย บอกเลยว่าตั้งแต่เตะฟุตบอลมาเนี่ยแทบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เขายังรู้สึกงงว่าทำไมอิรักถึงเล่นแบบนี้ทั้งที่ก็ยังได้เปรียบอยู่ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิป และสุภโชคผมมีมาฝากกันขอบคุณคุณก๊อฟเบนเตเก้จากสยามสปอร์ตด้วยนะครับ
เจเจเจนิดนึง เจนิดนึงเจ เจนิดนึง
ก็ ปกติก็เล่นฟุตบอลมาอาจจะไม่ได้เคยมีโดนทำร้ายร่างกายขนาดนี้นะครับ ก็รู้สึก ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า อาจจะโชคดีที่อาจจะ ไม่ได้โดนที่เอ็นอะไรเงี้ยอาจแต่ว่าก็โดนที่กล้ามเนื้อ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกที
อยากพูดอะไรกับนักเตะที่เตะตัวเราไหมเตะ
ก็ณเวลานั้นก็ก็ก็โกรธครับ แต่ว่า ผมว่าเขาก็น่าจะ รู้สึกผิดแหละ มันมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยกับเกมฟุตบอลอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ ฝั่งเขาก็ได้เปรียบอยู่ แล้วก็ฝั่งเราก็ไม่ได้ไปมี action ที่รุนแรงอะไรกันเลย ก็ก็เลยก็เลยรู้สึกงง ก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โอเคครับ ฝากอะไรถึงแฟนบอลไหม
ไม่เลย
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับเจ
ครับผมวันนี้ ก็รู้สึกขอโทษแฟนบอลชาวไทยครับ ที่เราไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ แล้วก็ อยากให้ทุกคนพยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ เพราะว่าการให้กำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญ พวกผมขอโทษ ขอโทษจริงๆ ขอโทษแทนน้องๆ หรือว่าโค้ชด้วยครับ พวกเราจะพยายามพัฒนาตัวเอง ครับ
โอเคครับขอบคุณครับด้วยครับ
ขอบคุณมากเฮ้ยเฮ้ยหายไวๆ
ก็ผมว่า มันมันก็รับไม่ได้นะในความรู้สึกผมมันมันไม่ได้เล่นบอลนะครับในเห็นก็ ผมเห็นผมก็รู้สึกว่ามันมันไม่ถูกต้องนะครับก็
รอยที่คอเลยจากจังหวะนั้นไหม
ใช่ครับ
ฝากฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับที่มาเชียร์วันนี้หน่อย
ก็ขอบคุณครับที่มามาเชียร์ในสนามเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยครับขอบคุณครับ
โอ้ตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมนี้ของนักเตะอิรักนะครับโดนด่าไปทั่วทั้งเอเชียนะครับแฟนบอลอิรักเองเนี่ยก็ต่างเข้ามาขอโทษชนาธิปสรงกระสินธ์ ใน ไอ จี ส่วนตัวของชนาธิป อย่างที่บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่แย่มากๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับฟุตบอลเกมอุ่นเครื่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เรื่องของแพ้ยอมรับว่าเราแพ้แต่การเข้าบอลแบบนี้เนี่ย โมฮัมหมัดอาลีหมายเลขสิบของอิรักเนี่ยมันเกินจะรับไหวจริงๆก็ดีที่ชนาธิปไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับแฟน บี จี ก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวไปตรวจเนี่ยจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับก็รอดูส่วนการพ่ายแพ้อิรักนี่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยยังคงอยู่อันดับหนึ่งร้อยสองของโลกเหมือนเดิมน่าเสียดายนะเป็นเกมที่น่าเสียดายจริงๆ แต่อย่างที่บอกว่าก็เด่นข้อผิดพลาดส่วนมาซาตาดะอิชิอิ ก็ต้องยอมแล้วว่าแท็กติกวิธีการช่วงหลังเนี่ยจะต้องปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะเลย ก็เจ้าตัวก็ยังคงต้องได้รับโอกาสต่อแหละครับในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งสองนัดหลังจากนี้มันชี้วัดอนาคตของอิชิอิได้เลยนะครับเจอกับไต้หวันทั้งสองเกมไม่มีทางเลือกอื่นทีมชาติไทยต้องเก็บชนะให้ได้ทั้งสองเกมเท่านั้นนะครับ เป็นสองเกมที่ชี้วัดเราจะเข้ารอบหรือเปล่า ก็รอติดตามรับชมแล้วกันเดือนตุลาคมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาเตะและเก้ากับสิบสี่ตุลาคมก็เดี๋ยวรอดูกัน ก็หวังว่าเราจะมีผลงานที่ดีนะครับ นะ เออเพราะช่วงหลังผลงานของทีมชาติไทยไม่ค่อยดีทั้งระบบและวิธีการเล่น คือตอนนี้มันต้องทุกอย่างรวมกันหมดทั้งระบบของอิชิอิ ที่เขาจะลองเยอะ มากๆลองไปถึงไหนไม่รู้ ระบบไม่เสถียรและบวกกับนักเตะไทยเนี่ยคุณภาพช่วงหลังก็ drop ลงไป job หนึ่งเขายังพอทำได้แต่ให้สองสาม job เนี่ยมันไม่เหมือนนักเตะญี่ปุ่น เขาก็ทำกันลำบาก นะเพราะต้องยอมรับคุณภาพเรา drop ลง ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับหลังจบเกมที่ไทยแพ้อิรักศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลคิงคัพแต่ผมต้องพูดอย่างนี้ว่า ทีมชาติไทยจบแต่ชุด ยู ยี่สิบสาม ยังไม่จบอย่าลืมไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันเยอะๆวันที่เก้ากันยายนนะครับที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเจอกับมาเลเซียหนึ่งทุ่มครึ่งชนะเพื่อที่จะผ่านไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายต้องไปให้ได้ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ผิดหวังจากคิงคัพมาแล้ว เหลือ ยู ยี่สิบสาม แก้หน้าให้หน่อย ชนะมาเลแบบสวยๆ แล้วไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้คอมเมนต์เข้ามากัน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคลิปนี้นะครับ แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามมุ่งสู่ สามแสน sub ไปด้วยกัน สวัสดีครับ